น้ำตาซึมกันทั้งงาน ดิว อริสราจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องเวทมนต์ เมื่อวานนี้ทางด้านดิว อริสราและเซบาสเตียน ลีนั้นได้จัดงานวันเกิดให้กับลูกชายน้องไซลาสอายุครบหนึ่งขวบ มีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมงาน พาลูกหลานมาร่วมงานกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่างานเนี่ยคลึกครื้นสุดๆ ซึ่งทางด้านลุกน้องชายของใบเตยอาสยามนั้นก็ได้พาหลานสาวน้องเวทมนต์มาร่วมงานด้วย และสิ่งที่ทำให้หลายคนในงานนั้นน้ำตาคลอไปตามๆกัน เมื่อสาวดิวนั้นได้จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับน้องเวทมนต์ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและต่างพากันชื่นชมสาวดิวที่ไม่ลืมคนรอบข้างเลย แม่ดิวเนี่ยมีจิตใจที่ดีงามมากๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ